ติ๊กเครื่องหมายแรกนะหมายเลข27นะติ๊กเครื่องหมายถูกขึ้นไปก็แปลว่าใช้งานนะกดคำว่า pullback throwback คลิกซ้ายเข้าไปป้ง จะมีขึ้นมาหน้าจอให้คุณ setting นะในหน้าจอ setting นี้คุณเลือกได้นะ time frame อะไรนะ ปกติผมก็จะใช้ time frame day นะคลิปนี้สอนมาก็ time frame day นะอันนี้ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆจะปรุงค่าเอาเองนะส่วนตัวค่า 1253 นี่คืออะไร คือเราใช้ zigzag เนาะ ใช้ zigzag ในการหา high หา low แล้วก็ให้ robot ไปตี Fibo ที่ high กับ low นั้น โดยกำหนดค่าเนี่ย ให้เป็น x depth เนี่ยให้เป็น 12 แท่งเทียน เป็นอย่างน้อยส่วน deviation ก็มาสัก 5 นะ 5%นะแล้วก็ back step สัก 3 แท่งเทียน ความหมายคืออะไร ความหมายคือไม่ให้เกิด zigzag เนี่ย คือหลังจากมีการนับ high นับ low แล้วเนี่ย ก็ให้อย่างน้อยเกิน 3 แท่งขึ้นไป ถึงจะมีการนับ high นับ low ใหม่ เพราะฉะนั้น default โปรแกรมตั้งค่าตามผมเลย 1253 นะ แล้วก็ pullback ตรงนี้นะฮะ ให้เลือกเป็น จริงแล้วมันเป็นโหมดเนาะเลือกได้ว่าเป็น pullback หรือ throwback คืออธิบายอย่างนี้ก่อน คือถ้าสมมุติว่าเป็น เดี๋ยวผมเอาหน้าจอวาดรูปหน้าจอขึ้นมาให้ดู คือถ้าเพื่อนๆเลือกโหมดตรงเนี้ย ว่าเป็น pullback เนี่ย มันมีคำอธิบายอยู่ตรงนี้แหละ นะ pullback ก็คืออาการของซึ่งสูตรเนี่ยเราใช้ pullback คืออาการของการที่ robot เนี่ยไปจับรูปแบบก็คือให้ซิกแซกอยู่ข้างบน นะฮะ100%อยู่ข้างบน ปุ๊บ แล้วก็มีการ draw ลงมา มากพอ จน deviation ของการย่อลงมาของเขาเนี่ยนะย่อเขาลงมาเนี่ยไป trigger robot ให้เริ่มนับตรงเนี้ยเป็น100และข้างล่าง low ตรงเนี้ยเป็น0%แล้วหลังจากนั้นมันเด้งกลับขึ้นมาปั๊บ ทะลุเหนือเลเวลที่เรากำหนด นะว่าเป็น retracement เท่าไหร่ เช่น 23.6%อย่างเงี้ย ให้เข้าเงื่อนไขทำนองนี้นี่คือการของ pullback ส่วนถ้า throwback จะตรงข้ามกัน throwback จะเป็นหุ้นสไตล์แบบลงมาปุ๊บแล้วก็วิ่งขึ้นไป100%จะอยู่ข้างล่าง 0%จะอยู่ข้างบน แล้วเกิดอาการย่อลงมาต่ำกว่าเท่าไหร่ 38.2 อะไรเงี้ยนี่คือ throwback ลงมา สูตรนี้จะใช้เป็น pullback นะ pullback นะ pullback ส่วน Fibo level จังหวะที่มันจะเด้งกลับขึ้นมาเนี่ย เราต้องการให้ robot ไปจับรูปแบบว่าต้องเด้งเหนือ Fibo Level Retracement กี่เปอร์เซ็นต์ล่ะ สูตรนี้เบื้องต้นของผมเนี่ยตั้งค่าไว้ให้เป็น 23.6% เพื่อนๆสามารถเปลี่ยนค่าได้เองเลยนะ ตามใจคุณเลยคุณอยากจะ 38.2 อยากจะ 50% 61.8 หรือถ้าจำเลข Fibo ไม่ได้ใส่ 10%ก็ได้ ถ้าต้องการแบบไปก่อนเพื่อน ไปก่อนใครเร็วก่อนว่างั้นนะแล้วแต่คุณเลยนะว่าคุณอยากจะใส่กี่เปอร์เซ็นต์นะ ถ้าจำเลขไม่ได้ไม่เป็นไรก็ใส่ค่าเท่าที่คุณคิดว่าเหมาะสมละกันนะโอเคในส่วนของการตั้งค่าเห็นไหมไม่ยากเย็นอะไรเลยโปรแกรม DeFi จับรูปแบบเจ๋งๆแบบนี้นะฮะย่อลงมาแล้วเด้งกลับขึ้นไปเหนือ Fibo level นะ 23.6 ก็ติ๊กเรียบร้อยนะติ๊กหมายถูก หลังจากนั้นใช้เงื่อนไขอะไรอีก ต้องบอกว่างี้ จังหวะที่มันเด้งขึ้นมา ไอ้ตรง pull back toe back ตรงเนี้ย เดี๋ยวขอทวนนิดหนึ่ง Fibo level เนี่ย robot จะจับจังหวะในช่วงที่ราคาเด้งขึ้นมาอยู่เหนือ 23.6 เพราะนั้นบางทีเนี่ยมันอาจจะเหนือมาหลายวันก็ได้ หรืออาจจะเหนือ 23.6 อาจจะเหนือมาถึง 30%แล้วมันก็ยังเข้าเงื่อนไขอยู่ขอให้เหนือกว่า 23.6 ขึ้นมา เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องทำต่อไปคืออะไร เราก็ต้องไปกดราคามันหน่อย ไม่ให้ราคามันเนี่ยดันขึ้นมาอุตคือแบบเขาเรียกว่าเด้งขึ้นมามากเกินไป เพราะว่าเราต้องการที่จะเล่นช่วงย่อถูกไหม buy on dip ถ้ามันเด้งขึ้นมาจะถึง high อยู่แล้ว มันก็อาจจะเป็นการไล่ราคาไปแล้ว เพราะฉะนั้นเราก็จะใช้เงื่อนไขนี้ต่อ กดที่ indicator ฮะ เลือกหมายเลข1ติ๊กเครื่องหมายหมายเลข1 MA cross price MA cross price คือใช้ moving average นั่นแหละ เป็นตัวกด price ลงมานะกดราคาลงมาให้ราคาเนี่ยมันยังไม่ได้วิ่งสูงมาก หลังจากที่มันเด้งทะลุ 23.6%ของ Fibo Retracement อันนี้ตัวอย่างนี้ก็จะเลือกเป็น time frame daily period ก็คือเป็น EMA นี่แหละ moving average ก็ใส่ค่าที่คุณต้องการเลยตัวอย่างอันนี้ผมก็ใส่สัก 10 วัน เพื่อนๆอยากจะใส่กี่วันก็แล้วแต่ อันนี้ก็ใส่สัก 2 อาทิตย์2 10 วันทำการเนาะ2อาทิตย์ เลือกเป็นราคา close และเลือกโหมดนะเป็น below below ก็คือราคาเนี่ยปัจจุบันเนี่ยต่ำกว่าค่า exponential moving average แต่อาจจะต่ำมาหลายวันแล้วก็ได้ก็เป็น below ไปนะเป็น below ไป ถ้าเป็น cross up cross down ก็คือเป็นการตัดขึ้นวันแรกตัดลงวันแรก สูตรนี้ใช้เป็น below ก็คือคุมโซนใช้ EMA ในการคุมโซนมันราคาก็ลงมานะเป็นแบบนี้นะก็คือราคาลงมาเด้งทะลุเหนือ 23.6%แต่ยังราคายังไม่ได้ทะลุเกิน moving average 10 วันที่ผ่านมานะเป็นอย่างนั้นก็คือพูดง่ายยังย่ออยู่ยังย่ออยู่นะหลังจากนั้นมาติ๊กเครื่องหมายนี้อีกหมายเลข13 แท่งเทียน candle 1ในที่นี้ก็คือแท่งเทียนแท่งปัจจุบัน แท่ง real time ปัจจุบันเลย พอคุณคลิกเข้าไปที่ candle 1ขึ้นมา เขาก็จะมีเงื่อนไขให้คุณตั้งค่านะ จริงๆแล้วตัว MT5 เนี่ยคุณสามารถออกแบบแท่งเทียนได้ดั่งใจเลย คุณต้องการ hammer คุณต้องการแบบแท่งเขียวจ๋าๆ แล้วแต่คุณเลย แต่สูตรนี้ตั้งค่าง่ายมาก ใช้ time frame day เลือก candle type เป็นแท่งเขียวนะจริงแล้วคุณเลือกได้เป็นแท่งเขียวแท่งแดง แท่งเหลืองก็มีแท่งเหลืองคือไม่สนว่าเนื้อเทียนเป็นเขียวหรือแดง ขอให้ทรงได้ดังต้องการบางทีเป็น hammer อย่างเงี้ย คุณอาจจะไม่ต้องการ คุณอาจจะไม่สนใจว่ามันเนื้อเขียวหรือเนื้อแดงนะขอให้หางยาวไปใช้ได้นะสูตรนี้ใช้เป็นแท่งเขียวบังคับไว้ คืออย่างน้อยราคาปิดต้องมากกว่าราคาเปิดนะเนี่ยโอเค หลังจากนั้นตรงนี้เป็นค่า min นะฮะค่า max นะฮะในสูตรนี้เนี่ยให้ตั้งค่านี่เลย0ถึง100 0ถึง100 0ถึง100แล้วก็0 0 0 0 เป็นอันจบ ความหมายคืออะไรความหมายคือปกติแล้ว robot เนี่ยสามารถที่จะจับรูปแบบได้ว่าความยาวไส้เทียน ยาวแค่ไหนเนี่ยความยาวไส้เทียนของแท่งเทียน ยาวกี่ช่องนะ high ลบ low ยาวกี่ช่องตำแหน่งราคาเปิดของตัวแท่งเทียน อยู่กี่เปอร์เซ็นต์ของความยาวไส้เทียน เขาก็จะ simulation มาให้ดูแบบนี้ หรือขนาดเนื้อเทียนเป็นเท่าไหร่ของความยาวไส้เทียน ถ้าแท่งเขียวจ๋าเลยก็เนื้อเทียนก็เยอะมากเทียบกับความยาวไส้เทียน เพราะนั้นเนี่ยคุณก็ออกแบบได้ แต่ว่าสูตรนี้ไม่มีอะไรซับซ้อน ไม่ได้ตั้งค่าอะไรมาก ก็คือพูดง่ายคือขอให้เนื้อเทียนเป็นสีเขียว เพราะเป็น green ส่วนลักษณะแท่งเทียนเป็นอะไรก็ได้ จะเป็น hammer เขียว เป็นเขาเรียกว่า Big Black Candle สีเขียวเขียวยาวๆ หรืออะไรแล้วแต่เลยไม่สนใจทรงมันนั่นเองนะเพราะฉะนั้นก็ตั้งค่าแบบนี้ หลังจากนั้นทำอะไรต่อฮะ หลังจากนั้นก็ติ๊กเครื่องหมายถูกของ candlestick 1 candlestick 1 ก็คือแท่งเทียนแท่งล่าสุดแท่งปัจจุบันจริงแล้วคุณตั้งค่ารูปแบบแท่งเทียนได้เป็น 5-6 แท่งเลยเลือก time frame ก็ได้คนละ time frame ก็ได้นะหลังจากนั้นทำอะไรต่อ หลังจากนั้นเราจะมี 3 เงื่อนไข indicator ก็มากรองมูลค่าซื้อขาย เอาหุ้นที่มูลค่าซื้อขายในวันนั้นเนี่ยแบบ real time เลยนะ ให้มันตามความเหมาะสมที่คุณต้องการ สูตรนี้ง่ายๆ ก็เลือกเป็น daily นะหมายเลข 4 ตรงนี้เลือกเป็น value แล้วก็เลือกมูลค่าซื้อขาย real time ตั้งแต่เช้าจนถึงปัจจุบันนะที่เวลาสแกนเนี่ยก็ 5 ล้านบาทขึ้นไป ก็พิมพ์ลงไป 5 ล้าน เป็นค่า min ค่าน้อยที่สุด จนไปถึงค่ามากสุดค่า max ก็ใส่สักหมื่นล้านก็ได้ก็พิมพ์เข้าไปเลยหมื่นล้าน
สนใจสอบถามเพิ่มเติม สแกน QR Code ได้เลยค่ะ